สวัสดีครับ วันนี้กลับมาสู่ในช่วงโชว์รองเท้านะครับกับ Football Crazy นะครับวันนี้จะเป็นตัว ADIDAS ACE 15.1 นะครับ FG/AG นะครับแต่ตัวที่สำคัญคือจะเป็นตัว Leather นะครับ ไอตัวนี้จะเป็นรองเท้ารุ่นเก่านะครับแต่เป็นรองเท้านะตอนนี้ก็ได้เรียกว่าเป็นรองเท้าหายากแล้วนะครับได้รับความนิยม ในท้องตลาดก็ โดยร้านปกติจะไม่มีขายแล้วนะครับตัวนี้จะมาดูคุณสมบัติของมันนะครับเอามา รีวิวใหม่ด้วยกันนะครับสำหรับคนที่ชอบหาของเก่านะครับหรือกลับมาเล่นใหม่อะไรอย่างเงี้ยหรือยังติดใจอยู่ก็ตัวนี้คุณสมบัติของมันก็จะเป็นหนังจิงโจ้นะครับด้านหน้าเนี่ยนะครับนะเห็นไหม ตัวนี้จะเป็นหนังจิงโจ้นะครับพรีเมียมนะครับนิ่มมากๆนะครับ แถบก็เป็นหนังสังเคราะห์นะครับนี่ ชุดพื้นนะครับตัวนี้จะเหมาะกับ สาย control นะครับเขาจะ ออกแบบมาให้ควบคุมลูกบอลได้ดีนะครับส่วนเรื่องน้ำหนักตัวนี้ก็อยู่ประมาณ260กว่ากรัมนะครับโดยประมาณไซส์ก็อยู่ประมาณเบอร์8 8.5อะไรไหมโดยที่การชั่งนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวท็อปนะครับหนังจะนิ่มมากๆนะครับ จะเน้นสายกองกลางนะครับสาย control บอลแบบคลึงบอลอะไรอย่างเงี้ยจ่ายบอลอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นะ ตัวหนังนะครับตัวนี้นิ่มมากๆตัวนี้จะ oversize นะครับ 0.5 นะครับ นะ สมมุติถ้าใครเท้าวัดความยาวแบบเอาง่ายๆคือเราเท้าทาบกระดาษ A4 นะครับวัดตั้งฉากว่าเรายาวกี่เซนก็ควรจะใส่เบอร์นั้นนะครับ นะ เอาง่ายๆถ้าเทียบกับรองเท้าสมัยใหม่ก็ถ้าเราใส่อยู่8ครึ่งก็ตัวนี้ต้องใส่เบอร์8ประมาณนั้นนะครับ บอกให้เป็น guideline นะครับเพราะไซส์แต่ละรุ่นแต่ละอย่างวัสดุมันไม่เหมือนกันนะครับ ไอ้ตัวนี้มันจะยาวขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับนะก็แนะนำถ้าเทียบกับปัจจุบันก็ลดครึ่งไซส์นะครับ ดูเป็น guideline ดูเป็นแนวนะทางนะครับ ADIDAS ACE นะครับตัวนี้ข้อดีของมันก็เล่นได้ทั้งพื้นจริงสนามหญ้าจริงนะครับสนามแข็งแล้วก็สนามหญ้าเทียมนะครับนะเขาออกแบบมาให้เล่นได้ทั้ง2สนาม FG/AG คุ้มมากเลย นะ นี่ตัวนี้จะเป็นตัวหนังนะครับนะ ดูเป็น guideline ดูเป็นแนวทางนะครับสำหรับคนที่ชื่นชอบนะครับอยากใส่อยากสะสมนะก็หาดูนะครับสอบถามได้นะครับแต่ตอนนี้ก็หายากมากแล้วแหละนะครับ นะ ก็กระแสรองเท้าเก่ามาแรงครับช่วงนี้รองเท้าใหม่ไม่ตอบโจทย์ก็ต้องหารองเท้าเก่าใส่นะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับส่วนตัวหน้ามีอะไรแล้วเจอกันครับอย่าลืมกด Subscribe นะครับในช่อง YouTube นะครับ footballcrazy1shop นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยเข้าไปดูในเว็บไซต์ก็ footballcrazy1.com นะครับ Facebook ก็ footballcrazy1shop นะครับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ